ผมรักคุณนะครับ มาตาติปาตา มาตาก็รักคุณค่ะเป็นสอง อ้าฟินเวอร์ อืมแล้วเขาฟินอะไรของเขาขนาดนั้นน่ะ อ๋อ ช่วงนี้นางแพรวติดละครน่ะเออแล้วเขาติดอะไรขนาดนั้นนะ ฉันเห็นดูมาตั้งนานแล้วยังไม่หมดอีกเหรอแบตโทรศัพท์อะแต่ว่าไปก็จริงนะ เห็นมันจับมาตั้งนาน มันดูมาตั้งนานแล้วมันยังไม่วางไปชาร์จอะไรเลยเนี่ย วางไปแล้ว อุ้ย แกชาร์จไปตอนไหนแหมก็แวะชาร์จแป๊บเดียวเมื่อกี้เนี่ยเต็มอีกแล้ว เวอร์มาก โทรศัพท์รุ่นอะไรเนี่ย
นี่เลยจ้า OPPO เอ ห้าแปด เต็มพิกัดทุกความบันเทิง
แรมหกกิกะไบต์
เพิ่มหน่วยความจำได้อีกหกกิกะไบต์
พร้อมรอมหนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกะไบต์
ชาร์จไวด้วย สามสิบสาม วัตต์ SuperVOOC แบตเตอรี่ใหญ่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ลำโพงสเตอริโอคู่พร้อมโหมด
ลำ
Ultra Volume ช่วยเพิ่มระดับเสียงมากขึ้นสูงสุด สามร้อยเปอร์เซ็นต์
ถ่ายภาพสวยถ่ายสนุกทุกมุม กล้อง ห้าสิบ ล้านพิกเซล เอ ไอ Camera
ตอบโจทย์ทุกความบันเทิงหน้าจอใหญ่คมชัดไม่ว่าจะดูหนังฟังเพลงเล่นเกมก็ได้หมดเลย perfect ราคา
เฟร
หกพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทซื้อได้แล้ววันนี้ที่ออฟ